คนที่อยู่ขวามือนั่นแหละครับ คุณฉัตรมงคลชัยนะครับ เริ่มต้นมาจากหนังในยุค สิบหก มม นะครับ เข้าวงการมาก็ อยากจะเป็นพระเอกนะครับ แต่ว่าแสดงอยู่ไม่กี่ครั้งนะครับ ก็ถูกปรับให้เป็นพระรองนะครับ จากนั้นก็จะเริ่มเป็นบทดาวร้ายนะครับ วันนี้เราย้อนอดีตกลับมาดู ภาพการแสดงหนังของคุณฉัตรมงคลชัยนะครับ เริ่มจากในยุคที่เป็นหนัง สามสิบห้า มม นะครับ ที่คุณฉัตรมงคลชัยนั้นแสดงเป็นดาวร้ายก่อนนะครับ นี่เป็นหนังที่ออกฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ชื่อเรื่องสารปืนนะครับ เป็นผลงานของคุณ วิสันสันติสุชา คุณฉัตรมงคลชัยนั้นเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ เป็นคนจังหวัดนครปฐม สมัยแต่ก่อนนั้นเป็นนักมวยนะครับ เดินชกมวยเรียกว่าเป็น งานอดิเรกนะครับ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งไปนั่งดูหนังที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุง ฉายเรื่องสิงห์ล่าสิงห์นะครับ ปี สองพันเจ็ด แล้วก็มีคนบอกว่า หน้าตาเหมือนมิตรชัยบัญชานะครับ จนกระทั่งคุณวิจารณ์ภักดีวิจิตรนั้น ขอพบตัวนะครับ แล้วก็ชวนไปแสดงหนัง โดยให้เป็นพระรองนะครับ หนังเรื่องแรกที่แสดงก็คือเรื่องเจ้าเมืองนะครับ ฉายปี สองพันแปด พระเอกก็คือสมบัติเมธานี พิสมัยวิไลศักดิ์ ส่วนคุณฉัตรมงคลชัยนั้นตอนแรกตั้งชื่อเป็น บัญชาประชากร แต่ว่าหนังเรื่องแรกเจ้าเมืองไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ แต่คุณวิจารณ์ภักดีวิจิตรก็พยายามผลักดันคุณฉัตรมงคลชัยนะครับ แล้วก็ให้แสดงหนังต่อนะครับ โดยเปลี่ยนชื่อจากบัญชาประชากร มาเป็นฉัตรมงคลชัยนะครับ เพราะว่าวันที่คิดจะเปลี่ยนชื่อนั้น ตรงกับวันฉัตรมงคลพอดี และหลังจากนั้นเองนะครับ ชื่อฉัตรมงคลชัยในยุคหนัง สิบหก มม ที่ได้แสดงร่วมกับพระเอกมิตรชัยบัญชา พระเอกสมบัตินะครับ ก็เป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วไป และฉัตรมงคลชัยก็มักจะเรียกคุณวิจารณ์ภักดีวิจิตรว่าเป็นพ่อนะครับ เพราะว่าเป็นผู้ที่ให้กำเนิดด้านการแสดงภาพยนตร์นะครับ ทำให้ต่อมาในระยะหลังในยุคหนัง สามสิบห้า มม นั้นฉัตรมงคลชัย ก็แสดงหนังต่อจนผู้คนจดจำนะครับ ว่านี่คือ คนที่ชื่อว่าฉัตรมงคลชัย และก็มาถึงภาพในยุคหนัง สิบหก มม นะครับ ภาคสดๆในสมัยที่ คุณฉัตรมงคลชัยนั้นเริ่มแสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกๆนะครับ นี่เป็นหนังเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับ คุณฉัตรมงคลชัยจะแสดงคู่กับพระเอกชัยยาสุริยันนะครับ แต่ตอนนี้คู่กับนางเอกใหม่ที่เป็นหนังรองอีกท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าทัศนีนะครับ หนังเรื่องน้องนางบ้านนานี้พวกเราพากย์เสียงนะครับ แล้วก็ นำลงไว้ในช่อง YouTube ชุมทางหนังไทย ช่องนี้แล้วนะครับ ก็ อยากฟังเสียงนะครับว่า หนังพูดว่าอะไรมั่งก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ค้นหาหนังเรื่อง น้องนางบ้านนานะครับ ฉากนี้จะเป็นฉากที่คุณ อนุชารัตนมานนะครับเข้ามาเพื่อที่จะ หาเรื่องชกต่อยกับ ฉัตรมงคลชัยนะครับ จากปี สองพันเจ็ด นะครับมาถึงปี สองพันสิบสี่ นะครับท่านก็ลองดูสิครับว่า ทำไมคนที่นั่งดูหนังอยู่ที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุงในปี สองพันเจ็ด จึงคิดว่าฉัตรมงคลชัยนั้นมีบุคลิกและหน้าตาคล้ายๆกับ พระเอกมิตรชัยบัญชานะครับก็เลยไปตาม เรียกว่าลือกันนะครับจนไปถึงหูคุณวิจารณ์ภักดีวิจิตรนะครับก็เลย ติดตามตัวขอพบนะครับ และเมื่อพบก็ถูกอกถูกใจกันนะครับก็ชวนมาแสดงหนังนะครับ นี่คุณฉัตรมงคลชัยนั่งคู่กับแม่ขวัญจิตศรีประจันนะครับเป็นภาพเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้นะครับ ถ่ายทำในปี สองพันสิบสาม นะครับหนังเรื่องจำปาทองนะครับ พระเอกก็จะเป็นมิตรอรัญญานะครับแล้วก็พระรองก็คือคุณฉัตรมงคลชัยที่อยู่ขวามือนั่นแหละครับก็แสดงคู่กับพระเอกมิตรนะครับแล้วก็มีความผูกพันกับพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับ เวลาผมจัดงานรำลึกพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับผมก็เคยชวนคุณฉัตรมงคลชัยมาร่วมนะครับแล้วก็พูดถึงพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับฉัตรมงคลชัยก็จะเล่าให้ฟังนะครับถึง อุปนิสัยใจคอของพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับว่าเป็นคนที่รักพี่รักน้องนะครับรักเพื่อนพ้องนะครับแล้วก็คอยช่วยเหลือในการแสดงนะครับ ก็คิดดูสิครับว่าฉัตรมงคลชัยนั้นเข้ามาแสดงตอนที่มิตรชัยบัญชานั้น แสดงหนังไว้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับคุณฉัตรก็บอกว่าเกรงเหมือนกันนะครับที่ต้องแสดงคู่กับมิตรชัยบัญชานะครับแต่มิตรชัยบัญชานั้นก็จะบอกว่าไม่ต้องเกรงครับปล่อยตัวให้ตามสบายนะครับ ถ้ายิงปืนที่เราเห็นคุณฉัตรมงคลชัยยิงในหนังบู๊หลายๆเรื่องนะครับ ถ้ามีซีดีก็ลองย้อนกลับดูนะครับวิธียิงปืนนะครับการวางตัวกับการวาง acting นะ คุณฉัตรมงคลชัยเคยเล่าให้ฟังนะครับว่า พระเอกมิตรชัยบัญชานั่นแหละครับเป็นคนสอนให้นะครับว่า มันต้องมี acting นะครับสอนการแสดงให้คุณฉัตรมงคลชัยด้วยนะครับคุณฉัตรมงคลชัยถึงรักพระเอกมิตรชัยบัญชาเป็นอย่างมากนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของฉัตรมงคลชัยนะครับ เป็นพระเอกมาก่อนนะครับก่อนที่จะมาเป็นดาวร้าย